เรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางช่วงนี้ลำบากเพราะว่าแรงงานในการตัดยางกรีดยางเนี่ยหายากครับ
อืม ค่ะ นั่นแหละ
นะ
อืม
แรงงานต่างด้าวก็กลับประเทศในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทางการยางแห่งประเทศไทยเขาก็มีนโยบายนะที่จะลดเรื่องการใช้แรงงานโดยการ
อืม
มีโครงการนะครับเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางพารานะครับโดยใช้แก๊สเอทิลีนนี่แหละครับเพราะว่าลดต้นทุนด้านแรงงานและได้ผลผลิตเพิ่มมาขึ้นและแต่ว่านี่รองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็เลยลงมาเยี่ยมครับ
อืม ค่ะนะคะโดยนายสุขถาตังวิริยกุลค่ะรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยพร้อมคณะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยจุดแรกแค่ไปเนี่ยเป็นสวนยางพาราของนายสั้นชัยช่วยดำเกษตรกรสวนยางพาราเหนือที่7 ไร่หมู่ที่1ตำบลทาโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวผลผลิตในสวนยางพาราโดยใช้แก๊สเอทิลีนของการยางแห่งประเทศไทยใช้มาแล้วว่า2 ปีเนาะค่ะโดยนายสั้นชัยก็บอกว่าหลังจากที่เข้าร่วมโครงการลดปัญหาแรงงานก็ทำให้มีผลผลิตเนี่ยเพิ่มถึง3 เท่าตัวโดยพี่เบาเกลี้ยงเสร็จแล้วนะคะจากนั้นก็ไปต่อกันที่สวนยางพาราของนายธนพัฒน์โพแพทย์ค่ะมีเนื้อที่10 ไร่เข้ารวมโครงการว่า10 ปีค่ะได้ผลผลิตดีเกินเป้าหมายแล้วค่ะแล้วก็ยังปลูกพืชเสริมในสวนยางพารากันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเกษตรกรกันแลค่ะ
ก่อนอื่นเริ่มต้นก็คือสวนยางแปลงนี้ผมเริ่มทำเอทิลีนตั้งแต่ยางอายุ 5.5 ปี ก็คือตั้งแต่กยทเริ่มปล่อยทุนผมก็ใช้เอทิลีนมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับปัจจุบันแปลงนี้อายุยาง16 ปีครับ ทำมาแล้วประมาณเกือบ10 ปี10 ปีได้ประมาณนั้น ก็ไม่มีผลเสียอะไรครับก็คือ เรื่องผลผลิตก็เพิ่มขึ้น 2-4 เท่า เหมือน ต้นนี้เจาะเช้าหนึ่งก็อยู่ประมาณ ขั้นต่ำก็ประมาณ500 มิลลิลิตร ครึ่งครับครึ่งลิตร ครับ แล้วก็เรื่องไม้เสียหรือ เนื้อไม้อะไรข้างในจริงๆผมคิดว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมของผู้กรีดแต่ละคนนะครับเหมือนถ้าเกิดเป็นการกรีดเนี่ยถ้าเกิดกรีดหน้าลึกกรีดลึก กรีดหน้ายาวกรีดอะไรเงี้ย ยางหน้ายางก็เป็นแผลที่ลึกแล้วก็ทำให้ดำการเจาะก็เหมือนกันถ้าเจาะลึกเกินไปก็ทำให้ไส้ดำ ครับอยู่ที่พฤติกรรมล้วนๆครับในวิธีของผมก็คือผมจะใช้วิธีทำยังไงก็ได้ ให้ทำลายเนื้อไม้ได้ตื้นที่สุดเหมือนการติดตั้งบล็อกอะไรพวกนี้ครับผมก็ทำให้ตื้นที่สุดแล้วก็โดยใช้กาวยางช่วยไม่ให้มันรั่วซึม ครับติดตั้งให้มันตื้นที่สุดแล้วการเจาะก็คือเจาะให้ตื้นที่สุดเจาะเพื่อเอาน้ำยางลึกเกินไปก็เป็นน้ำเลี้ยง เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีถ้าเกิดขายน้ำยาง
คิดไหมครับนี่หลายคนกังวลว่าพอทำแล้วเนี่ยครับน้องยอมหมายย่างจะค่ายไม่ได้แต่จริงๆจะกรีดจะเจาะเนี่ยเมื่อกันเพียนะครับนายสุขทัศน์ต่างวิริยะกุลครับรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเกกบปัจจุบันเนี่ยยางในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนประสบปัญหานะครับขาดแคลนนะปัญหายางพารานะครับขาดแคลนเรื่องขุนตัดและเนื่องจากแรงงานเมื่อที่บอกและกลับบ้านและไม่ได้มามั่งเลยมั่งนะครับส่งผลกระทบอย่างมากการยางแห่งประเทศไทยเองก็กระนักนะครับถึงความเดือดร้อน
อืม ค่ะ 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 อืม
ก็เลยมีแนวคิดนะครับแก้ไขปัญหาโดยการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้ทดแทนแรงงานที่ขาดแคลนจึงได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวขึ้นนะครับตามที่เราได้เห็นนี่เราไปขวางเสียงทันรองเลยครับ
ค่ะ
การยางเนี่ยเรามีโครงการ ทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตเพิ่ม ที่ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับวันนี้มีเกษตรกรต้นแบบที่นี่ซึ่งได้ใช้ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตโดยการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนและก็มีร่มกันฝนด้วย สิ่งเหล่านี้เกิดจากองค์ความรู้ของเกษตรกรเองนะครับผมเองมาเป็นผอ.การยางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้วผมได้เห็น แล้วก็ได้ติดตามความก้าวหน้าของเกษตรกรรายนี้ เราก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าเอทิลีนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการใช้น้ำในดินการยางก็เลยอุดหนุนระบบน้ำท่านเห็นไหมฮะเนี่ยมีระบบน้ำให้ พอให้ระบบน้ำได้เนี่ยผลผลิตยางเพิ่มแล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะถ้างั้นเอาพืชอื่นมาใส่ในสวนยาง พี่สมคิดซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องเนี่ยก็เอาโกโก้มาลง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้สวนยางของเกษตรกรนะครับต้องเป็นแบบนี้ หนึ่งมีรายได้เพิ่มจากสวนยางของตัวเองนะครับลดเวลาในการเก็บเกี่ยวเดี๋ยวค่อยน้องเขาพูดว่าเขาลดยังไงวันนี้เนี่ยแรงงานกรีดยางเมื่อก่อนต้องใช้แรงงานที่มีฝีมือถ้าเราไปสวนยางเห็นไหมหน้ากรีดเสียหายเพราะไม่มีแรงงานฝีมือวันนี้ไม่เจอประเด็นเหล่านี้นะครับ พอเพิ่มผลิตได้มีรายได้เสริมในสวนยางนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดผมพูดตลอดเวลานะครับว่านโยบายผมต่อไปนี้ปลูกยางไม่ต้องโค่น แต่รูปแบบการเก็บเกี่ยวต้องเปลี่ยนประมาณนี้ครับ
อ่ะการนี้ต่อไปนะครับน้องยอมเชื่อไหมปีบักเรียงลงไปเลยกันเมื่อไรแต่ว่าเนี่ยการเจาะต้นยางโดยใช้เกตเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
คือปริมาณยางได้มาอีกช่องเท้าตัวหนึ่ง
อืม
ของเจ้าเล็กก็บอกชาวหนึ่ง700 บาทใช่ไหม
ค่ะ
พอเจาะเนี่ยได้ชาวหนึ่งก็21ก็คือ2,100นั่นเลย
คนปริมาณคนแรงงานก็ใช้น้อยลงกันถูกไหม
ใช้น้อยลงด้วยนะครับ
ก็น่าสนใจค่ะ